ดีนะไม่มีใครมาดูเนี่ยแล้วก็ได้ตั้งของเรา ตั้งระบบก็ไม่ได้ มันเป็นยังไงกล้อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไม เอาใหม่ อ๋อ นี่เอง เสียงข้างนอกก็ดีอยู่นะ ถ้าเป็นปกติจะเป็นยังไงบ้าง ปกติ ตั้งที่กล้อง วันนี้ขอตั้งจริงจังหน่อยนะ ขอจริงจังหน่อยนะคะ ขอจริงจังหน่อยนะคะ ตั้งใหม่ก็ดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นนิดนึง <laughs> ทำไปตั้งไป ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง อ๋อ มันต้องตั้งแบบนี้ เดี๋ยวตั้งอีกครั้งหนึ่ง ปรับอัตโนมัติ ดีขึ้นไหม ขอตั้งกล้องหน่อยนะคะ ขออาหาร ตั้งหน่อย ไม่ต้องแชร์แล้ว กำลังตั้งกล้องใหม่นะคะ มีไฟนะ อันนี้มีไฟอยู่ข้างหลังนะ นี่สั่งมาใหม่นะ พบเลยในสามโลกนี้ บันทึกแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา มันเกี่ยวกับเราตั้ง เดี๋ยวเราไปตั้งใหม่ ข้างนอกมันก็เขียวดีนี่นะ อันนี้อ่ะ สว่างไป อันนี้ แล้วก็ ถ้าประมาณนี้ ต้องสวยขนาดนั้น ขนาดนี้ดีไหม แล้วก็เอานี้ นี้ ไม่เอาเอาปกติดีกว่าปกติ ต้องตั้งกล้องใหม่นะมันอยู่ที่การตั้ง ก็บอกเราไปตั้ง AI ผิด เดี๋ยวขอลงจากไลฟ์นะคะ ตั้งกล้องอยู่แล้ว ตั้งมุมนี้ ถ้าหันกลับเข้าในเนี่ยจะชัดเพราะว่านี่มันย้อนแสง เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ได้มีอะไรเสียหรอก ใหญ่มาก <laughs> สวัสดีนะคะ